ต้อง active มากแค่ไหนวันหนึ่งพี่นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะมันเป็นช่วงแรก ๆ มีท้อเหมือนกันอุ้ยมันทำอะไรอยู่วะทำงานขนาดนี้ทำไมไม่มีตังค์เราจะเก่งแค่ไหนตีลังกามาทำแค่ไหน มันมายากมาก แต่ผลลัพธ์มันเกินคาด เดี๋ยวพูดมาแล้วตาจะไหล สวัสดีค่ะ พี่นิสานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่านิดค่ะ มาอยู่ที่ออสเตรเลียประมาณ 15 ปีค่ะ ตอนนี้ได้เปิดธุรกิจร้านอาหาร ตั้งอยู่ที่โกโคชื่อร้าน Thaitanic Nerang นะคะ ตัวเองเป็นคนชอบทำอาหารไทยทำอาหารกินกันอย่างเงี้ย ชวนเพื่อนมากินข้าวมาทานข้าวที่บ้านอะไรเงี้ย กลายเป็นจุดเริ่มต้นของทำอาหาร เราโพสต์ในโซเชียล คนที่ไม่ใช่เพื่อนเราอ่ะเขาก็อยากจะมาบ้านเรานะเขาก็เกรงใจ เพราะมันก็ไม่ได้สนิทขนาดจะอุ้ยฉันไปกินข้าวบ้านเธอได้ไหมเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่า ถ้าพี่นิสาขายอ่ะมันจะกลายเป็นธุรกิจ feel comfortable มากกว่าที่จะมาซื้อก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำอาหารขาย คือตอนนั้นเราจะคิดแค่ว่าทำอาหารมันไม่ได้กำไรหรอกเอาอะไรมาได้กำไร เพราะว่าแค่อยากให้เขามากินเขาก็ไปโพสต์กันก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยส้มตำอร่อยมากเลยไก่ย่างอร่อยมากเลยโพสต์ต่อๆกันไปอีกว่าอุ้ย week นี้ 20 คนนะ แต่ week หน้ามา 40 คนเซอร์ไพรส์มากไม่มีที่นั่งให้เขาทำไงเนี่ยคนมาจากไหนกันโซเชียลเนี่ยเป็นอะไรที่ powerful มากนะคือพี่ก็ไปโพสต์ใน Facebook ว่าหาร้านหาค่าเช่าถูกๆ ใกล้ๆบ้านที่จะเปิดร้านอาหารเป็นเน้น take away ร้านเล็กๆ ไปเจอที่มันแบบว่าค่าเช่ามันแพงจังแล้วไปขายก๋วยเตี๋ยวกี่ถ้วยวะแล้วจะขายยังไงถึงจะได้ค่าเช่าทำแบบภัตตาคารอย่างนั้นพี่ทำไม่ได้พี่ไม่ได้มี skill ไม่ได้มี qualify ที่จะไปทำอาหารขนาดนั้น จุดเปลี่ยนของร้านที่ peak สุดๆ ก็คือมีกลุ่มลูกค้าคนจีน ก็แปลกใจนะว่าทำไมคนจีนเยอะจังเลย เป็นยูทูบเบอร์ที่เขารีวิวอาหารโดยเฉพาะ แล้วเขาก็ไปลงในเพจเขาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคนจีนแบบแน่นมาก ก่อนอื่นเลยร้านไททานิกมาต้องสั่งคือก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก signature ของร้านส้มตำกุ้งทอดคอหมูย่างต้มแซ่บแล้วก็ผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยถ้าบอกว่า 5 ดาวก็คือเต็ม ให้ดาวก็คือ 5 ดาว